สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่กลยุทธ์วิถีเต๋า คุณเคยฝากชีวิตไว้กับใครสักคน แล้ววันหนึ่งกลับต้องถูกหักหลังจนแทบล้มทั้งยืนไหมครับ แม้แต่ขงเบ้งอัจฉริยะอันดับหนึ่งแห่งสามก๊ก ยังเคยเกือบเสียทั้งเมืองเพราะเชื่อผิดเพียงแค่คนเดียว ถ้าวันนั้นขงเบ้งระวังอีกนิด บางทีประวัติศาสตร์สามก๊กอาจเขียนขึ้นใหม่ไปตลอดกาล วันนี้ผมจะพาคุณถอดรหัสกลยุทธ์ผิดพลาด เพื่อให้คุณไม่ต้องพ่ายแพ้เหมือนเขา ในศึกซ่างหยวน ขงเบ้งจำเป็นต้องเปิดแนวรบใหม่ เขามุ่งหวังจะตีแตกด่านเจียถิงจุดยุทธศาสตร์สำคัญที่จะเปิดประตูสู่ชัยชนะเหนือวุยก๊ก เพื่อภารกิจนี้ขงเบ้งเลือกส่งม้าเจก แม่ทัพหนุ่มผู้เฉลียวฉลาดคล่องปากมีมันสมอง และเป็นที่โปรดปรานของเขาเอง แม้หลายขุนพลจะคุกเข่าเตือน โดยเฉพาะเจ้าหยุนผู้มากด้วยประสบการณ์ ว่าม้าเจกปากเก่งแต่ไร้ไฟสนาม ว่าความรู้ตำราไม่อาจแทนความรู้จักกลศึกจริงได้ แต่ขงเบ้ง เลือกวางใจเสียงหัวใจตัวเอง มากกว่าเสียงแห่งสติเตือนจากรอบข้าง ผลลัพธ์คือโศกนาฏกรรมแห่งศึกเจียถิง ม้าเจกฝ่าฝืนคำสั่งที่ขงเบ้งวางไว้ เขาตั้งค่ายบนยอดเขาทิ้งเสบียงและแหล่งน้ำไว้ข้างล่าง เชื่อว่าความสูงจะเป็นเกราะป้องกันตัวเองได้ แต่นั่นคือการขุดหลุมฝังตัวเอง กองทัพวุยนำโดยแม่ทัพจางฮ่อจึงตัดน้ำโอบล้อม ตัดเส้นทางหนีจนทัพม้าเจกแตกพ่ายในพริบตา ขงเบ้งได้แต่ยืนมองเปลวควันลอยขึ้นจากค่ายพินาศ เสียงร่ำไห้สะท้อนในยามสนธยา เขากล่าวโทษตัวเองอย่างขมขื่น ผิดที่ข้าวางใจผิดคน จากบทเรียนอันแสนเจ็บปวดนี้ ขงเบ้งสอนเราถึง3หลักการใหญ่ โดยไม่ต้องเอื้อนเอ่ยคำพูดใดๆ 1. อคติส่วนตัวทำลายการตัดสินใจ ขงเบ้งรู้จักม้าเจ๊กมานานเห็นพรสวรรค์ เห็นความกล้าพูดจนเผลอเติมแต่งภาพในใจว่าม้าเจ๊กคืออัจฉริยะ ทั้งที่ในความจริงพรสวรรค์ที่ไม่มีวินัยก็คือหายนะที่รอประตูเท่านั้น เมื่อหัวใจเราหลงไหลบางคนเกินไปเราจะมองไม่เห็นสัญญาณเตือนแม้มันอยู่ตรงหน้า จำไว้การตัดสินใจที่ดีที่สุดต้องไม่ให้หัวใจลำเอียงนำทางสมอง 2. ศักยภาพจริงสำคัญกว่าคำพูดหรือความสนิทสนม ม้าเจกเก่งพูดวางแผนเก่งในปากแต่ไม่มีผลงานยืนยันในสนามจริง การเลือกแม่ทัพหรือแม้แต่พนักงานในชีวิตเราอย่าเลือกจากคนที่พูดไพเราะหรือคนที่คุ้นเคย เพราะสนามรบแห่งชีวิตไม่วัดกันที่คำพูดแต่วัดกันที่ผลลัพธ์ที่จับต้องได้ จำไว้ความจริงที่ลงมือทำได้จริงมีค่านับพันคำพูด 3. การปล่อยมือโดยไม่ควบคุมคือจุดจบ ขงเบ้งมอบภารกิจสำคัญให้มาเจกโดยไม่คอยตรวจสอบไม่ตามติด การมอบหมายงานใครโดยไม่สร้างระบบตรวจสอบและประเมินผลคือการเดินเข้ากับดักด้วยมือของตัวเอง แม้แต่ยอดขงเบ้งยังพลาดเพราะคิดว่าคนที่เขาเลือกจะดีพอเองโดยไม่ต้องดูแล จำไว้ มอบหมายคือศิลปะ แต่การควบคุมผลลัพธ์คือความจำเป็น ความผิดพลาดครั้งนี้ไม่ได้แค่ทำให้ขงเบ้งเสียเจียถิง แต่มันทำให้โอกาสบุกวุยก๊กสูญสลายไปตลอดกาล และในชีวิตจริงของเรา บางครั้งการวางใจผิดครั้งเดียวอาจทำให้คุณเสียโอกาสทั้งชีวิต แล้วในชีวิตคุณตอนนี้ มีไหมครับ คนที่คุณกำลังวางใจทั้งที่ไม่เคยพิสูจน์ผลงานจริง ๆ บางครั้งความคุ้นเคยหรือคำพูดสวยหรูทำให้เรามองข้ามหลักฐานที่แท้จริง แต่บนเส้นทางชีวิตจริงหนึ่งการวางใจผิด อาจไม่ใช่แค่เสียเวลาหรือเสียความรู้สึก มันอาจทำให้คุณพังทั้งอนาคตที่คุณเหนื่อยสร้างมาด้วยมือของตัวเอง อย่ารอให้ทุกอย่างหลุดมือ เพียงเพราะคุณไม่กล้าตั้งคำถามตั้งแต่แรก บทเรียนจากขงเบ้งสอนเราว่า อย่าเลือกคนด้วยใจ แต่ต้องเลือกด้วยผลงาน ไม่ว่าจะสนิทกันแค่ไหน ไม่ว่าจะเชื่อใจกันมานานเท่าไหร่ เมื่อถึงเวลาต้องตัดสินใจมอบหมายภารกิจใหญ่ ต้องวัดจากผลงานจริง ไม่ใช่ความรู้สึก ก่อนเลือกต้องกล้าตั้งคำถาม เขาเคยแก้ปัญหาที่ยากขนาดนี้ไหม เขาเคยยืนหยัดในสถานการณ์กดดันได้หรือเปล่า หลังเลือกต้องกล้าประเมินซ้ำ อย่ายึดติดกับการตัดสินใจแรก ถ้าเห็นสัญญาณอันตรายต้องกล้าแก้ไขทันที และที่สำคัญที่สุด ฟังเสียงเตือนจากคนรอบตัว บางครั้งคนข้างนอกมองเห็นสิ่งที่เรามองไม่เห็น ถ้าคุณทำได้ครบ3ข้อนี้ คุณจะวางคนถูกที่ และเปลี่ยนอนาคตของคุณให้แข็งแกร่ง เหมือนวางหินก้อนใหญ่ลงบนฐานที่มั่นคง ชัยชนะจะอยู่ในกำมือของคุณ กลยุทธ์ชีวิตไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือศิลปะของการเลือกคนและอ่านเกมให้ขาด ถ้าอยากก้าวสู่การเป็นผู้นำตัวจริง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องกลยุทธ์วิถีเต๋าของเรา เพราะในสนามชีวิตนี้คนที่รู้กลยุทธ์ลึกกว่าคือคนที่อยู่รอด แล้วเจอกันในตอนต่อไป ความผิดพลาดครั้งใหม่ที่คุณไม่ควรทำซ้ำครับ ขอบคุณที่รับฟังจนจบ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ